ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับวันนี้ทางเจ้าภาพได้จัดอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ช่วงนี้จะมีข้าวต้มร้อนๆ
ธรรมดาที่เราเลี่ยงเลี่ยงไม่ได้ด้วย
ใหม่ในอุโบสถของวัดวังกรดเลย ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้ทราบขั้นตอนพิธีในวันนี้เราจะมีพิธีทุกท่านนะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญกันเดี๋ยวช่วงนี้รับฟังเพลงเพราะๆนะครับจากทีม
โลกผิด คิดแล้วงง ชีวิตหนุ่มเหมือนเรื่องราวที่เขาคิด เส้นทางจร เขาตัดรอนทิ้งเรา ให้เฝ้ารอ ไม่สงสารพ่อกลัวใจจะขาด มาสิ้นพ่อสิ้นแม่ หิวหรือไงเนี่ย โลกนี้ไม่มีอะไร
ตรงนี้นะจ๊ะ
ไม่เหนื่อยนะ เมื่อยสิ ช่วยเขาหน่อย
พร้อมทั้งมีข้าวต้มนะครับ ไว้รับรองท่านผู้มีเกียรติในการเสร็จนั้นทาง
จะได้ดูวิดีโอ
เจ้าภาพจะทำพิธีปลงผมนาค พระรันยูหรือนาคแทนวิทยากร นะครับจากนั้นก็คงจะกำหนดการคร่าวๆให้บรรดาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านได้รับทราบตามนี้ นะครับ
ห้าสี่สามสอง
มายิ้ม สดใสไหมครับ
สามสอง
ยิ้มครับ อาหารมามองกัน
ครับสวัสดีท่านบรรดา แขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่าน
นะหนึ่งสองสาม
ให้ ลาสู่เพศผมแต่งตัวนาคแล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีเทศสอนนาคโดยพระปลัดราชันในเวลาเก้านาฬิกา
โอเค อ่ะกอดได้แน่นเลยกอดได้แน่นเลย เออ ดีครับ
หอมหอมไหม
ของญาติผู้ใหญ่นะครับที่ทางเจ้าภาพได้ออกไปด้วยคุณแม่ปิยนาถวุฒิยากุลนะครับแล้วก็
นะหนึ่งสองสามอ่าวิดีโอนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรผมแทรกเอา
เสร็จไหมครับ
ช้าๆดูช้าๆไม่ต้องรีบ
เจ้า ได้เคยล่วงเกินต่อ คุณแม่ปิยนาถวุฒิยากร และท่านทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่รู้และไม่รู้ เพื่อความบริสุทธิ์แห่งเพศพรหมจรรย์ ขอคุณแม่ปิยนาถวุฒิยากร และท่านทั้งหลายโปรด
ข้าพเจ้ายินดี อโหสิกรรมให้เธอทุกอย่าง และขอให้เธอ จงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าขอ ในเพศพรหมจรรย์เทิน
หนึ่งสองสาม
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มองวิดีโอด้วยมองวิดีโอด้วยยิ้มไว้ยิ้มไว้
ต่อจากนี้ คุณแม่ปิยนาถ นะครับ แล้วก็ต่อด้วย บรรดา พี่น้องท่านผู้มีเกียรติรักทุกท่าน
ครับมาช่วยย้ายธรรมะ ครับใครใครที่รัก
ตรงธรรมะนะทำทำความเข้าใจร่วมกันนะ แล้วก็จะเชิญลุงป้านะอา
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็คงจะให้นาคนั้น โดยเฉพาะท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ครับกับว่าเราไปนำธรรมะมาใหม่นะครับขอความกรุณาหลบรถสักนิด นี่นะครับทางเจ้าหน้าที่ของพระประหลัดมโหรี ที่จะมาบรรเลงนะครับ ครับค่อยๆถอยมาครับค่อยๆถอยมา ครับค่อยๆยกมาครับค่อยๆยกมา ครับส่วนที่ท่านผู้
เฮ้ยทำไมเปลี่ยน
ครับได้ครับเอาเข้ามาต่อนี้เลย
mini heart ก็ได้ mini heart ก็ได้ โอเค จ้ามองกล้องนะหนึ่งสองสาม อ่ะขออนุญาตกดไลค์ให้พระนางนิดนึง อ่าเยี่ยม
เอาแม่ก็ไลค์ด้วยเหรอ
อ่ะเยี่ยมเลย ครั้งหนึ่ง กดไลค์มาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ mini heart เลย mini heart เลยเอามาหนึ่งสองหนึ่งสองสองเยี่ยมค่ะ ครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เอามองกล้องกันนะหนึ่งสอง
เรายังมีเวลาอีกนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง
ทีหนึ่ง
ก่อนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
หนูหนาวนะหนูหนาวนะเอามือขยี้หัว มือสองมือ เออต้องทำอะไรทะมัดทะแมงเนาะ เออจอนคิ้วคางหนวด เออ รูปหน้า โอเคอ่ะอันนี้สระหัวป้าลี่ป้าลี่เอาไปดูน้ำไว้นะพอดี น้ำร้อนน่ะ เออคิ้วคางหนวด จอน ดูตรงไหนมีขนเอาหมด ล้างหน้า เนี่ยหัวหัวแทน
นาคอธิษฐานก่อนนะ
ได้ครับ เขาห้ามช่วยตัวเอง เขาห้ามนะต้องไปอยู่กรรมนะต้องไปทำสมาธินะถ้าช่วยตัวเองนะ
ครับครับ
เขาห้าม
เอาผมผมไม่ได้
แต่ถ้าเด็ดขาด
ได้ครับ
ต้องทนไว้ หอมนี่สุดยอด
โกนไปด้วยสอนไปด้วย
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของโยมต้องทำเรื่องของพระ
ครับ
โทรศัพท์ไม่จำเป็นไม่ต้องดูทำเรื่องพระให้มากๆอ่านหนังสือพระ
อ่ะ เอาเนี่ย เอาเลย
เย็น
เริ่มหนาวแล้วใช่ไหม
เย็นเย็นเย็น
เออเออทนได้นะ
ทนได้ทนได้สบาย
ที่มา ที่มาดูปลงผม
แอบดูอยู่เห็นนะ
เออ
ล้างตัวด้วยนะเนี่ย สมบูรณ์
คิ้วไม่ต้องเนาะ คิ้วไม่ต้องเอาใส่บัวนะ
ได้อยู่ ใส่ได้ก็เอาไม่ได้ก็แล้วไป พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่พูดสั่งสอนอะไรเชื่อฟังดีไหม ฟังดีไหมเออทำไมฟังจะเอาหูออก
อย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งให้ขำ
ล้างมือล้างแขนล้างหน้าคิ้วคางหนวด
เอากรรไกรไปไว้เดี๋ยว เดี๋ยวมานั่งครับ
เอางั้นก็พี่อาบน้ำให้ต่อได้เลยนะ
เนี่ยแม่อาบน้ำลูกตอนหน้าเกิดอะไรเนี่ย ใครจะอาบน้ำเอาเลยครับ
และพิธีแสดงพระธรรม
ขออนุญาตหน่อยนะครับ
เริ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้
ได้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 ไม่เป็นไรเปียกน้ำไม่เป็นไร
ชวน
แม่อาบน้ำอีกตอนเด็กด้วย
อาบน้ำ
เออเนี่ยแบบเด็กอะตอนเด็กอะแม่อาบน้ำให้ลูก
จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
โอเค เอาโอเค โอเคผมให้แม่ฟอกคนเดียวพอแล้วพี่ อ่ะ เลยพี่หัวเลย เชิญเลยนะครับทุกท่านเดี๋ยวต่อจากแม่เลยครับ
นิ่ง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 
อ่าราดเลยครับ แห่ไม่ได้
เหมือนเลยพระเอกอินเดีย
ครับเชิญเลยครับ
เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่งเก่งมากหล่อจังเลย
เชิญเลยครับ
ขอน้ำขันจ้า น้องขอน้ำขัน เดี๋ยวยายจะไปแล้วขอน้ำขันนะ ยายล้างเท้าก่อนนะ
อ๋อได้ครับสบาย สบาย
งานกัน
แอนโชคดีมากลมไม่แรงลูก
สบายสบายอย่างเดียว
สู้อีกอีกสามคนสู้ๆเดี๋ยวจะไม่ได้หัวนะเขากำลัง
อีกสามคนเหรอ
เดี๋ยวเราลาดแป๊บ
แสบ
กัดฟันกัดฟันลูกกัดฟันบอกแสบเอาไปเรียนไป
เพราะว่าหนังหัวหนูไม่สะอาดไงไปไม่โกนก็ครับลาดหัวได้แดงหลับตาไว้นะหลับตาไว้ แล้วหนูก็ต้องไปเข้าห้องน้ำล้างตัว เย็บไปดูกางเกงในส่งผ้าเช็ดตัวให้เลย แล้วให้มันอาบก็มันก็เสียเวลาจบไปใหญ่
อ่าเข้าเลยครับซ้ายขวานะครับซ้ายขวานะครับ ไม่ต้องรอนะครับซ้ายขวาเลยนะครับไม่เหมือนที่ผมนะครับเดี๋ยวหน้าหนาว หนาวแล้วเหรอหนาวแล้วเหรออ่าโอเค สาดเลยครับ
แอนหายใจลึกๆไว้นะหายใจลึกๆ
ลาได้ขันจะตกใส่
อย่าเล่นโทรศัพท์มาอย่าเล่นโทรศัพท์